สวัสดีครับอยู่ผมเลยครับก้าวในช่อง Iam9 ครับก็มีคอนเทนต์ยามดึกมาให้นะ มีน้องคนนึงเนี่ยถามผมมานะครับว่าเออพี่คิดว่า เราควรจะนำเงินไปเท่าไหร่นะเพราะว่านี่ก็ใกล้ๆจะเปิดเทอมแล้วใช่ไหมอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะน้องๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มที่จะย้ายเข้าไปอยู่ที่หอกันแล้วอ่าเขาก็เลยอยากรู้ว่าเราเนี่ยควรจะใช้เงินเดือนประมาณเท่าไหร่นะถึงจะพอค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนอะไรประมาณนี้ คือคลิปนี้เนี่ยจะเป็นแค่การคำนวณ base นะครับว่าพื้นฐานเนี่ยเราควรจะใช้จ่ายในค่าอะไรบ้างแล้วก็จะอยู่ประมาณเท่าไหร่เนาะส่วนใครที่มีค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองคำนวณให้มันเข้ากับวิธีของตัวเองดูนะโอเค อันนี้คือวิธีที่ผมใช้นะในการคำนวณว่าเออเราเนี่ยควรจะใช้เงินเท่าไหร่ในหนึ่งเดือนนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองวิธีคำนวณง่ายๆของผมมาดูนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเราเนี่ยต้องมา list ก่อนนะว่าเราเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรที่จำเป็นบ้าง ซึ่งเดือน สอง เดือนแรกเนี่ยเราอาจจะยังไม่รู้เนาะเราก็ต้องใช้ ระยะเวลานะดูว่าเออในเดือนนี้มันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง แล้วก็มันมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมบ้าง เพื่อที่เราจะจับมาทำเป็นแผนของเราเนาะถ้าเดือนแรกใครไม่พอเนี่ยก็เราอาจจะขอเพิ่มเงินก็ได้เนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะว่าเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาลอง list เป็น base ที่ผมทำดูแล้วกันนะฮะโอเค เดี๋ยวเราจะมาลอง list กันดูนะว่าเราเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรจำเป็นบ้าง อันนี้คือแค่ส่วนตัวของผมเนาะ ใครมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นก็ลองไปปรับแผนดูนะ ของผมเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายหลักๆอยู่ประมาณ ห้าหก อย่างเนาะ เดี๋ยวเราจะมา list ให้ดูกัน อย่างแรก ที่ขาดไม่ได้เลยเนาะคือเรื่องของอาหารการกินเนาะ จะเป็นเรื่องของค่าอาหาร มีอะไรที่จำเป็นบ้างของผม อย่างที่สองนะก็คือค่าน้ำมันเนาะ ก็คือผมเนี่ยใช้มอเตอร์ไซค์เนาะ ใครที่ว่าใช้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ อย่าลืมคำนวณค่าน้ำมันนะ อย่างที่สามมีอะไรอีก มีเรื่องแมว อ่า เรื่องนี้ โอเค เรื่องที่สี่เนี่ยก็คือเรื่องของค่าซักผ้าเนาะ แล้วก็ ห้าจะมีเรื่องของอ่า ค่าใช้จ่ายจิปาถะเนาะ ก็คือเหมือนกับเวลาของหมดอะไรเนี่ยเราก็จะใช้เงินตรงนี้ซื้อเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็น list ที่ผมต้องใช้เงินส่วนนี้ในการซื้อของทุกๆเดือนนะ มันจะอยู่ประมาณนี้ไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้เนาะ แล้วก็จะมาลองคำนวณดูนะว่าเราเนี่ยควรจะใช้เงินส่วนนี้เนี่ยเท่าไหร่ เดี๋ยวคอนเทนต์นี้เนี่ยผมจะทำเป็นสอง อี พี นะ ก็คือจะเป็น คำนวณเรื่องของว่าเราควรจะมีเงินเดือนเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องของใครที่อยากจะมีเรื่องของ money management หรือว่าการจัดการการเงินเนี่ยก็เดี๋ยวได้ดูในคลิปต่อไปได้เลยเนาะ ก็คือช่วงนี้เนี่ยจะมาเป็นคลิปแนวการเงินเนาะ เพราะว่าเออก็ คิดว่าฟาร์มความรู้ได้พอสมควรแหละ อาจจะมามีความรู้เรื่องการเงินเนี่ยเสริมบ้างเนาะ โอเคพอเรา list list ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาดูนะว่าเราจะใช้เงินเท่าไหร่ในค่าใช้จ่ายแต่ละอย่างเนาะ อย่างแรกเลยค่าอาหารเนี่ย ค่าอาหารเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะสามารถลงตัวได้ตั้งแต่การคำนวณครั้งแรกเนาะ ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนเลยกว่าจะอยู่ตัวเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาลอง list ให้ดูนะว่าใช้เท่าไหร่ ค่าอาหารเนี่ยก็ของผมนะ อันนี้คือของผมเท่านั้นนะ ลองเอาไปคำนวณของตัวเองดู ค่าอาหารเนี่ยผมกินทั้งหมดสองมื้อ ซึ่งมื้อกลางวันเนี่ยผมจะกินในมอเนาะ ก็คือกินที่คณะนั่นแหละ เราไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะ เราเรียนเช้าแล้วก็พักเที่ยงแล้วก็ไปเรียนบ่ายเนาะ ของเทอมที่แล้ว เราก็เลยจะกินข้าวที่คณะ ซึ่งข้าวที่คณะเนี่ยราคาถูกมากนะทุกคน มีตั้งแต่ประมาณ สามสิบห้า บาทจนถึง ห้าสิบหกสิบ บาทประมาณนี้ คือราคามันก็ไม่ได้แพงเลย แล้วก็น้ำเนี่ยเออมันก็จะมีน้ำร้านขายของชำใช่ไหม อันนี้คือคณะบริหารนะ มันก็มีร้านขายของชำเนาะ หรือว่าใครจะกินร้านชานมเนี่ยก็โอเคนะ คือราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณมื้อละ หนึ่งร้อย บาท ถ้าเรากินทั้งน้ำแล้วก็กินข้าวเนาะ คือถ้าใครกินแค่แบบว่าข้าวกับน้ำเปล่าเนี่ยอยู่แค่ ห้าสิบ บาท หกสิบ บาทก็พอแล้วประมาณนี้ แต่ผมตีไปเผื่อๆก็คือ หนึ่งร้อย บาทเนาะ ก็คือเราจะกินข้าวทั้งหมด หนึ่งร้อย บาทต่อมื้อใช่ไหม ก็มีมื้อเย็นอีกมื้อนึง ซึ่งมื้อเย็นเนี่ยก็ ถ้าไม่สั่งเนี่ยก็จะกินข้าวหลังมอแล้วก็คือราคาก็อยู่ประมาณนี้แหละ หนึ่งร้อย บาท ไม่ถึงไม่ถึงด้วยซ้ำเออห้าสิบ บาท หกสิบ บาทเนี่ยแต่ว่าใครอยากกินขนมอะไรก็อืมนี่แหละมันก็ต้องอยู่ที่คนด้วยว่าเออถ้าใครกินขนมเยอะหรือว่ากินนู่นนี่นั่นจุบจิบเยอะก็ ลองคำนวณดู ซึ่งของผมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาทต่อวันเนาะเรื่องค่าอาหาร แล้วก็คำนวณไปเลยว่า สามสิบ วันเนี่ยเราจะใช้เงินส่วนนี้เท่าไหร่ก็คืออยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทใช่ไหมเราก็รู้แล้วว่าค่าใช้จ่ายจำเป็นส่วนแรกของเราเนี่ยอยู่ที่ หกพัน บาท ต่อไปเรื่องของค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันเนี่ยผมเนี่ยมันไม่ได้ไม่นอนคือมันขึ้นอยู่กับว่าเราเดินทางเยอะหรือน้อยแค่ไหน แต่ว่าผมคิดว่าการที่เราแบบว่าขี่รถไปมอกลับไม่ได้ไปไหนไกลหรืออาจจะว่างๆก็อาจจะไปเมย่าหรือว่าไปเที่ยวนู่นนี่นิดหน่อยไม่ได้เยอะเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณวีคละหนึ่งร้อยบาทก็พอแล้วนะครับ อันนี้มันขึ้นอยู่กับเราต้องดูเนาะว่าเราใช้อะไรประมาณเท่าไหร่อ่าน้ำมันวีคละหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม สี่วีคก็คือหนึ่งเดือนนะก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปค่าแมว ค่าแมวเนี่ยเอ่อมัน ใครที่ไม่มีเงินส่วนนี้ก็สามารถตัดส่วนนี้เอาไปเพิ่มส่วนอื่นได้เนาะหรือว่าเออตัดออกไปเลยก็ได้อะไรประมาณนี้ ถ้าเราคิดดูว่าสมมุติถ้าเราเลี้ยงแมวนะ ค่าอาหารแมวเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณเดือนละสองร้อยบาท แล้วก็ค่าของเล่นค่านู่นค่านี่หรือว่าค่าเผื่อมันมีไม่สบายค่ายาอะไรเนี่ย ผมก็ตีไปกลมๆว่าค่าแมวเนี่ยเราจะใช้เงินประมาณห้าร้อยบาทเนาะ ต่อไปค่าซักผ้า ใครซักผ้าใครที่ว่าหอมีเครื่องซักผ้าเนี่ย ค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยก็จะถูกเนาะก็คือที่จะตกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาท หรือว่า สามสิบ บาทต่อครั้งเนาะ ก็คือค่าซักผ้าใต้หอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถูก แต่ว่าผมเนี่ยใช้เอ่อเป็นของร้านซักอบข้างนอกเนาะ เพราะว่าผมเนี่ยกลางวันเนี่ยผมไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่ แบบว่าเราไปเรียนเนาะ เออแล้วกลับมามันก็บ่ายๆเย็นๆแล้วเนี่ยแบบแดดมันไม่ค่อยมี แล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็นอนตื่นอีกทีก็แบบว่าสี่โมงห้าโมงแล้วมันก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ ผมก็เลยใช้บริการซักอบร้านข้างนอกแทนเนาะ ก็ค่าซักเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ บาทต่อครั้ง แล้วก็ค่าอบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ บาทเหมือนกัน อ่ะ ก็ตีว่าครั้งละ แปดสิบ ใช่ไหม ผมเนี่ยจะซักประมาณ สี่ ครั้งต่อ หนึ่ง เดือนนั่นก็คือซักซักวีคละครั้งนั่นแหละ ก็คือผมจะตีไปกลมๆแล้วก็คืออยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย บาทเนาะการซักผ้า สุดท้ายครับเรื่องของค่าใช้จ่ายจิปาถะเนาะ ก็ส่วนนี้เนี่ยมันแล้วแต่ว่าเราเนี่ยมีของใช้ที่มันจำเป็นอะไรเท่าไหร่เนาะ คือของผมเนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่นอนนะส่วนนี้ครับ บางทีก็แบบว่าสบู่หมด เอ่อยาสระผมหมด ครีมนวดหมด หรือว่าอยากจะได้อะไรนู่นนี่นั่นนะแล้วก็ใช้เงินส่วนนี้ในการซื้อนะ ผมเนี่ยตีไว้ว่าเดือนนึงเนี่ยห้าร้อยเนี่ยไม่เกินหรอกถ้าสบู่ล้างหน้าไม่หมด มันแพงมาก พอเราลอง list ค่าใช้จ่ายเป็นส่วนๆได้แล้ว เราก็จะมาทำการคำนวณดูนะว่าเราเนี่ยควรจะขอเงินมาเท่าไหร่นะ เพื่อจะได้พอในการใช้ในหนึ่งเดือนเนาะ แล้วก็รวมเลย หกพันสี่ร้อย ห้าร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะ หนึ่งพัน เจ็ดพัน อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ใช่ไหม แล้วก็ตีกลมๆว่าประมาณ แปดพัน บาทเนาะ แปดพัน บาทเนี่ยก็คือเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นของเรา คือมันจำเป็นแหละ อันนี้คือมันแบบว่าเราประหยัดสุดๆมันก็คือประมาณนี้เข้าใจไหม แล้วผมคิดว่าถ้าเรา ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินอะไรขนาดนั้นนะเราควรจะขอผู้ปกครองมาเพิ่มประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายเนาะ ก็คือผมเนี่ยจะขอเพิ่มประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็คือจะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน เพราะอะไรที่ผมแนะนำให้เราขอเพิ่มนะ คือบางทีอะเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายที่เราแบบว่าไม่คาดคิดว่ามันจะต้องจ่ายเว้ย แต่ว่ามันอยู่ดีๆแม่งต้องจ่ายขึ้นมาเงี้ย คือถ้าใครแบบว่าเอาสามารถเอาเงินส่วนอื่นมาจ่ายก็ดีนะ ก็คือเราจะช่วยประหยัดผู้ปกครองได้ แต่ว่าคือบางทีอ่ะค่าใช้จ่ายที่เราเราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นอ่ะ เรา เอาเงินส่วนอื่นมาไม่ได้ไง หรือว่าถ้ามันเป็นผมอ่ะคือผมอ่ะไม่ชอบที่จะไปยืมเงินส่วนอื่นมาจ่ายก่อน แล้วก็ค่อยโอนคืนอะไรเงี้ย คือมันจะติดเป็นนิสัยเว้ย คือมันจะสร้างนิสัยการเงินที่ไม่ดีให้กับกับเรา ผมก็เลยทำการขอมาเพิ่ม ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพื่อที่ว่าค่าใช้จ่ายส่วนเนี้ยเรา ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นขึ้นมาจริงๆ เช่นว่าไม่ใส่หมวกโดนจับโดนปรับอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เราไม่คาดคิดเนาะ มันอาจจะเกิดขึ้นได้ แล้วก็ควรจะขอมาเผื่อนะ เพื่อที่เราจะไม่ได้มีปัญหาการเงินในอนาคตเนาะ คือแบบว่าถ้าเราไปยืมเงินในอนาคตมาใช้อะ มันจะมีปัญหา แล้วก็มันจะเป็นลูกโซ่ไปเรื่อยๆ มันจะแก้ไม่จบเว้ย คือเราถ้าเราของเงินตรงนี้มาใช้เผื่อไว้ตรงนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดี อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวนะ เราควรจะมีเงินเผื่อสำรองไว้บ้าง แล้วก็เงินส่วนนี้ถ้าผมใช้ไม่หมดเนี่ย ผมจะนำไปลงทุนต่อในเดือนหน้า เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นคลิปอ่าการบริหารเงินของผมให้ดูนะในคลิปต่อไปนะ แล้วก็ใครที่ว่าแบบว่าเออต้องจ่ายค่าหออะไรอย่างเงี้ย เราก็ลองคำนวณให้มันไปบวกกับค่าใช้จ่ายจำเป็นด้วยเนาะ คือเราก็ต้องบริหารเงินให้มันดีขึ้นอะ ถ้าเรามีค่าใช้จ่ายที่ว่ามันเป็นก้อนมากขึ้นใช่ไหม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ คลิปต่อไปเนี่ยผมจะทำเป็นวิธีการบริหารเงินที่ผมบริหารเงิน ให้พอ คือปกติก็ไม่ค่อยพอหรอก <laughs> ปกติก็ไปขอแม่เพิ่มอยู่ดี แต่ว่าผมจะมาทำเป็นคลิปบริหารการเงินที่ว่าผมเนี่ยใช้แล้วมันได้ผลที่สุด เพื่อที่เราจะได้ไม่มีปัญหาการเงินในสิ้นเดือน หรือว่าแบบว่าเออแบบว่ามันยังไม่สิ้นเดือนเลยเงินหมดแล้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาทำเป็นคลิปคอนเทนต์ต่อไปดูสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณน้องๆที่ว่าทักมาถามทำให้ผมมีไอเดียในการทำคอนเทนต์นี้เนาะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวจะมีคลิปเกี่ยวกับคณะเราออกมาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ส่วนคณะอื่นๆเนี่ยอืมค่อยคิดอีกทีแล้วกัน ก็ช่วงนี้จะพยายามลงคลิปบ่อยขึ้นนะ เพราะมันจะใกล้จะเปิดเทอมแล้ว แล้วก็แบบว่าเออใครมีปัญหาใครมีคำถามอะไรก็ทักมาถามได้ใน IG ของผมเลยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะออกเมื่อไหร่ก็ไม่นานละไว้เจอกัน บ๊ายบาย